กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ กับร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์ค่ะ กับแม่ค้าแจนคนนี้นะคะ ก็วันนี้เข้ามาในเรื่องของงานตะแกรงอีกครั้งค่ะ จากยอดการสั่งซื้อนะคะ ที่มีมาอย่างต่อเนื่องในเวลา หนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนี้ก็มีพี่ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความสนใจนะคะ เกี่ยวกับความหลากหลายของงานตะแกรงนะคะในส่วนนี้นะคะ ก็ เข้ามามียอดให้เราได้ได้จัดส่งนะคะ ในเรื่องของงานตะแกรงกันทั้งเดือนเลยก็ต้องขอบพระคุณกันด้วยนะคะสำหรับคุณพี่คุณเพื่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ซื้อเครื่องไปในแต่ละเจ้านะคะ ในแต่ละรุ่นนะคะ แล้วตะแกรงนะคะยังไม่ตอบโจทย์ตรงใจนะคะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของงานเครื่องตะแกรงคัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของตัว ที่เป็นในหลาย ๆ เจ้านะคะ ได้มีการทำนะคะ การปรับปรุงหรือการพัฒนานะคะ แต่ส่วนของงานตะแกรงค่ะ ก็ยังไม่ไม่ไปตอบโจทย์ตรงใจได้ในการกับทุกพื้นที่นะคะ เพราะว่าในเรื่องของเม็ดข้าวก็ดีนะคะ สายพันธุ์ข้าวก็ดีนะคะ ตะแกรงจึงมีความสำคัญและจำเป็นในส่วนของงานคัดนะคะ ถือเป็นหัวใจนะคะของเครื่องคัดนะคะ ถ้าเกิดว่าส่วนงานตะแกรงในกับเม็ดข้าวนะคะ ไม่ ไม่แมทกันนะคะ ไม่ไม่สามารถเอาไปใช้ด้วยกันได้นะคะ ซึ่งตัวข้าวเม็ดเล็กทางใต้สั่งหยุดก็ดีนะคะ ก็จะไปใช้ตะแกรงตัว สองจุดห้า หรือ สาม มิลไม่ได้นะคะ หรือตัวตะแกรงที่เป็นตัวเม็ดใหญ่ของทางเชียงใหม่นะคะ ทางเชียงใหม่ทางทางทางเหนือค่ะ ก็จะไม่สามารถมาใช้ตะแกรงรูเล็กๆหรือรูที่พอดีได้นะคะ ก็จะเกิดการนอนรูหรือคารูได้นะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากงานแล้วนะคะ ก็ต้องพิจารณาจากสิ่งเจือปนที่อยู่ในงานด้วยนะคะ ว่ามีขนาดเท่ากันเท่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาเลือกตะแกรงไปค่ะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของงานตะแกรงเองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อตอนนี้จากการที่ลูกค้านะคะ ในงานของจักรกลเกษตรเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไปตอบโจทย์ในเรื่องของการคัดข้าวอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆลูกค้านะคะ ซึ่งทำในเรื่องของงานคัด คัดแมลงต่างๆ คัดในส่วนของที่จะเป็น แมลงก็ดีค่ะ หนอนก็ดีค่ะ ชิ้นงานก็ดีค่ะ เศษไม้เศษหินก็ดีค่ะ ซึ่งเครื่องจะทำช่วยทำการคัดแยกให้นะคะ ก็จะต้องผ่านตะแกรงที่มีความหลากหลายทางตะแกรงแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจนทำความเข้าใจกันกับงานตัวตะแกรงก่อนนะคะว่าที่เห็นที่เห็นเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่เห็นเป็นเงาเงาขาวๆ จะบอกว่าแม่ค้าทำไมให้ดูงานขาวๆ แล้วเวลาขายจริงนะคะ แล้วเวลาขายจริงนะคะทำไมเป็นงานลักษณะนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ มันขึ้นอยู่กันกับทางคุณพี่ลูกค้านะคะ สั่งมานะคะ ถ้าเป็นงานตัวที่เป็นตัวงานชุบซิงค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขาวสะอาดวาวาแบบนี้นะคะ พร้อมใช้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของงานตัวที่เป็นงานเหล็กนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมีจะมีการชุบน้ำมันน้ำมันมานะคะ จากโรงงานนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวของเรื่องของงานตัวสแตนเลสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนของงานสแตนเลสแจ้งก่อนนะคะ ตัวงานสแตนเลสตัวที่เป็นตัว ตัวที่เป็นตัวงานสแตนเลสของตัวรูยาวนะคะ กับตัวที่เป็นตัวรูกลมนะคะ จะเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ เป็นสแตนเลสแท้นะคะ แล้วก็แต่ส่วนงานที่เป็นตัวงานสามเหลี่ยมอะค่ะ ตัวงานสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ตัวงานสามเหลี่ยมนี้เขา เขาจะเป็นสแตนเลส เกรดสี่ศูนย์สาม เป็นสแตนเลสเกรดสี่ศูนย์สามนะคะ ไม่ใช่สามศูนย์สี่นะคะ ก็ ถ้าไปใช้แม่เหล็กดูดก็อาจจะมีเรื่องของเหล็กยังดูดได้อยู่ แต่ถามว่ามีข้อดียังไงก็ข้อดีก็จะเป็นในเรื่องของการที่ไม่เกิดสนิมง่ายนะคะ ถามว่ามีอายุการใช้งานเท่าไหร่ตัวเกรดสี่ศูนย์สามนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ก็อยู่ที่ที่การใช้นะคะ แล้วก็การดูแลเก็บรักษานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบปีถึงสิบห้าปีเหมือนกันเทียบเคียงกันกับเหล็ก แต่ว่าจะไม่เกิดสนิมง่ายเหมือนเหล็กนะคะ เหล็กแค่มีความชื้นโดนกันกับพื้นหรือว่าเราวางไว้กันกับพื้นเนี่ยค่ะ บางทีเราเผลอวางไว้กันกับพื้น พื้นปูนหรือพื้นดินนะคะ ซึ่งมีความ ความชื้นนะคะ ก็ก็จะเกิดสนิมได้ในลักษณะนี้นะคะ แต่เมื่อเราเอาไปใช้กันกับตัวเครื่องที่เป็น ไปทำข้าวแล้วมันก็ก็จะโอเคแล้ว เพราะว่าในเรื่องของการเขย่าเนี่ยเปลือกของข้าวค่ะ มันจะเหมือนกระดาษทรายชั้นดีค่ะ แล้วก็ไปขัดตัวสนิมนี้ออกให้เราได้นะคะ ก็ก็มันก็จะกลับมาขาวได้เหมือนเดิม เดี๋ยวแจ้งกันก่อนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ พอดีว่าตอนนี้เราเราเป็นโกดังเก็บ เป็นโกดังเก็บ เป็นโรงเก็บสินค้านะคะ ซึ่งจะ อยู่หลังเชียงกงรังสิตนะคะ ซอยคลองหลวงหกสิบนะคะ ซึ่ง ถ้าไปเปิดใน Google Map มันก็จะไม่เจอ มันจะเป็นที่ร้านเก่า เพราะเราย้ายย้ายร้านเป็นมาเป็นโกดังเก็บแทนนะคะ ถ้าจะเข้ามาต้องรบกวนกรุณาโทรแจ้งกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะอยู่รอ standby ไว้ให้นะคะ ถ้าเข้ามาโดยไม่ได้แจ้งก็จะไม่เจอกันนะคะ เพราะว่าบางทีนี้จะไม่ได้มีใครอยู่ที่โกดังนี้นะคะ ก็ก็จะไปต้องไปทำงานตรงอื่นกันนะคะ รบกวนแจ้งก่อนล่วงหน้าค่ะ ในส่วนของอะไหล่อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ที่จะเป็นตัว บางพี่บางท่านสร้างเครื่องเองพอสร้างเครื่องเองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวลูกเบี้ยวคันชักนี้นะคะ เป็นเป็นตัวคันชัก เป็นลูกเบี้ยวคันชักนี้นะคะ ซึ่งใช้งานพร้อมกับตัวบานพับนี้นะคะ ใช้งานพร้อมกับตัวบานพับนี้นะคะ ก็ ถามว่ามีขายไหมมีขายนะคะ มีขายนะคะ มีจำหน่ายนะคะ ชุดนี้ก็ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นชุดชุดของเขานะคะ เป็นชุดงานตัวที่เป็นตัวลูกเบี้ยวแล้วก็บานพับ บานพับตัวชุดนี้จะเป็นชุดงานจับถาดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ในแกนเพลานะคะ ตัวนี้เวลาจะใช้ค่ะ ก็ต้องมีสตัดตัวนี้นะคะ ที่จะเอาเป็นตัวเชื่อมโยง เชื่อมโยงในการที่ระยะของถาดนะคะ และก็จะเป็นในเรื่องของตัวหัวอัดจระบีนี้นะคะ หัวอัดจระบีนี้นะคะ ในแต่ละตัวของตัวชุด ชุดนี้นะคะ เขาก็จะมีตัว ตัวอัดจระบีอยู่นะคะ ตัวอัดจระบีนี้ก็จะมีไว้ จะมีไว้ในเรื่องของ การที่เหล็กนะคะมันสีกันกับเหล็กมันต้องมีมีน้ำมันนะคะ มีจระบีนะคะ ช่วยในการหล่อลื่นนะคะ ในแต่ละตัวนะคะ ก็จะต้องมีความจำเป็นต้องใช้หัวอัดจระบีนะคะ หัวอัดจระบีนี้ก็ ต่อตัวก็คือต่อหนึ่งอันนะคะ ก็จะมีหัวอัดจระบีนี้นะคะ อันนี้เขาขายแยกกันมานะ ตัวงานหัวไอตัวชุดนี้นะคะ จะเป็นงานเหล็กหล่อนะคะ สองชิ้นนี้จะเป็นงานเหล็กหล่อนะคะ ตัวบานพับกับตัวนี้ค่ะ ตัวชุดงานนี้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน ทนทานนะคะ ในเรื่องของการใช้ในชุดเขย่าถาดนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่มีฝีมือหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อชุดนี้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเป็น roller ล้อ เป็น roller เป็นลูกล้อที่อยู่กันกับตัวกลิ้งบานพับของ ของประตูรั้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอามาเชื่อมงานกันกับหัวน็อตแล้วก็ใส่สตัดกลางแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำเองได้สำหรับพวกพี่ๆที่มีฝีมือในทางช่างนะคะ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่แต่เบอร์แล้วก็เกรดของตัว roller นี้นะคะ ขึ้นอยู่กันแต่ละพื้นที่นะคะ สอง สองตัวถ้าเกิดคิดว่าสองตัวนี้ก็คือ ร้อยกว่าบาท แล้วก็เอามาเชื่อมตรงแกนเพลาแล้วก็มีในส่วนของงานน็อตที่ปรับคลายในเรื่องของการชักเขย่านี้นะคะ ก็จะเพิ่มเติมแต่งานก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้คุณพี่สามารถไปทำเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเรามีขายไหมก็มีนะคะ ชุดแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ของเราจะพัฒนาแล้วจะจะมีตัวครอบแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเป็นแบบนี้แล้ว จะเป็นชุดที่แข็งแรงกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชุดนี้ก็จะโอเคกว่านะคะ ก็ไปหาระยะตรงตรงเพลากลางของตัวสตัดนี้เอาค่ะ ว่าชุดจับถาดกับตัวช่วงที่ต่อกันนะคะ ต้องการที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กันกับคุณพี่ตั้งเสานะคะ ถามว่าตั้งเสาอะไรก็ตั้งเสาของชุดชุดที่เป็นตัวแกนตัวแกนกลาง แล้วก็ชุดของตัวเขย่าถาดนะคะ ต้องดูระยะของถาดแล้วก็ก็เสาตัวเสากลางที่เป็นตัวเชื่อมโยงกับตัวชุดเขย่านี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นค่ะ ถามว่าเพิ่มเติมตัวอื่นได้ไหม มูเล่มีไหม มูเล่มีนะคะ มีมูเล่นะคะ มีมูเล่ที่ใช้กันกับตัวตัวขับงานนะคะ ตัวขับงานตัวใหญ่นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเขย่าถาดนะคะ ซึ่งถ้าเราทำไม่มีระบบลมก็จะเป็นแค่ตัวมูเล่ใหญ่นี้นะคะ เราก็เป็นตัววินเล็ก เป็นตัววินเล็ก อาจจะใช้เป็นสิบถามว่าที่เราใช้เท่าไหร่หลายๆหลายๆครั้งนะคะ มีน้องโทรมาถามนะคะ ถามเท่าไหร่ทำไมผมตั้งแล้วมันยังสั่นอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่รอบของมอเตอร์ด้วยกำลังของมอเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็การทดวินนะคะ การทดวินที่หน้างาน เพราะเราไม่สามารถไปดูหน้างานของน้องได้นะคะ ของพี่ลูกค้าได้นะคะ อัดคลิปมาให้เราดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมและช่วยช่วยดูให้นะคะ ช่วยปรับให้มันช้าลงหรือเร็วขึ้นได้นะคะ เพราะว่าในระยะของชุดงานชุดชุดเขย่าถาดเนี่ยต้องมีความเขย่าที่พอดีนะคะ ช้าไปข้าวก็จะนอนไหลไหลไหลไม่สะดวกค่ะ มันก็จะไปนอนแล้วก็ไปกองงานนะคะ เผลอๆก็อาจจะคารูได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเร็วเกินไปนะคะ เร็วเกินไปเครื่องก็จะมีการสั่นไหวสั่นเดินนะคะ สั่นไหวบางทีแค่ไหวหรือบางทีแบบสั่นแรงมากก็จะคือสั่นเดินค่ะ พอถ้าสั่นเดินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปล้างเขาไว้หรือไปยื้อเขาไว้ในเรื่องของ เอ่ออาจจะเป็นในเรื่องของ เดินเดินปุ๊บเนี่ยเราไปยึดเขาไว้เนี่ยไอ้ส่วนต่างๆที่เราเป็นรอยเชื่อมไว้ก็ดีค่ะ เป็นตัวแกนต่างๆก็ดีค่ะ หรือการตั้งศูนย์ก็ดีค่ะ อาจจะเพี้ยนได้ อาจจะทำให้น็อตเขย่าไว้ได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของแกนหักได้เลยค่ะ พอแกนหักก็ต้องเปลี่ยนเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถามว่าสายพานมีไหม บางบางทีมุมูเล่เนี่ยน้องก็จะไปหา หรือคุณพี่จะไปหาตามร้านทั่วไปค่ะ อาจจะไม่เจอหรืออาจจะไม่มีค่ะ ซื้อผิดผิดถูกถูกไปแล้วเขาก็อาจจะไม่ให้เปลี่ยน แต่จะบอกก่อนว่าซื้อจากเราไปเราก็ไม่ให้เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เพราะว่า จริงๆเราจะแนะนำให้ไปซื้อใกล้บ้านกันซะจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะให้เปลี่ยนได้แต่ของเราเนี่ย เมื่อมันมาเกิดสนิมแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อถูกจับต้องนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ เราก็ไปเปลี่ยนไม่ได้แล้วบางทีมันก็ก็ใช้ไม่ได้หรือเป็นในเรื่องของรอบขนส่งที่เคยแบบเอากลับไปมาแล้วเกิดการบิ่นเราก็จะใช้ไม่ได้เราก็จะตัดปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนคืนให้แต่เราจะแจ้งระยะไปในเรื่องของงานของเราว่าของเราใช้ตัวกี่นิ้วนะคะแล้วก็มูเล่ล่างกี่นิ้วนะคะมูเล่ล่างก็หมายถึงมูเล่มอเตอร์ค่ะ ตัวนี้ก็ จะเป็นในเรื่องของสายพานนะคะสายพานค่ะถ้าเกิดว่าคุณพี่ลูกค้าทำไม่มีระบบลมสายพานก็จะใช้แค่เส้นเดียวนะคะ ก็ตอนนี้เราก็แนะนำตรงเครื่องให้มันมีความหนาหน่อยเราก็จะใช้ระดับของสายพานเป็นตัวเป็น บี อะค่ะร่องเดียวก็พอค่ะมูเล่ก็ใช้เป็นตัวร่องเดียว ร่องเดียวก็พอนะคะก็จะเป็นตัวร่องเดียว ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงมันก็ขึ้นอยู่กันกับมอเตอร์ด้วยค่ะ ทีนี้ถามว่ามอเตอร์มีไหม มอเตอร์ก็มีค่ะที่ร้านก็จะจำหน่ายในส่วนของมอเตอร์มิซูแท้นะคะครึ่งแรงนะคะตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นราคารวมส่งแล้วนะคะมอเตอร์มิซูแท้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีการรับประกันจากโรงงานนะคะ ซึ่งเราก็จะรู้จะจัดตัวมูเล่นี้ให้ตรงกันกับตัวรูของมอเตอร์เลยค่ะ ถามถามว่าตัวนี้มอเตอร์ของตัวเมื่อสักครู่นะคะราคาที่ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะคะเป็นมิซูนะคะมอเตอร์จีนทั่วไปของเราก็ก็มีนะคะก็จะใช้เป็นครึ่งแรงเหมือนกันค่ะหรือต้องการที่ เป็นในระดับแรงกว่าถามว่ามันจำเป็นไหมในระดับที่มันแรงกว่าต้องสองแรงหรือแรงหนึ่งไหม ถ้าถ้าทำในขนาดของตัวที่เป็นชั้นของงานตะแกรงค่ะของชุดถาดนะคะอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินเมตรค่ะกว้างอยู่ประมาณสักห้า ห้าสิบหรือเมตรหนึ่ง ก็ใช้ชุดครึ่งครึ่งแรงได้ค่ะใช้มอเตอร์ครึ่งแรงขับได้ขับไหวเพราะว่าเขาแค่ดันชักเขย่าถาดเท่านั้นเองค่ะ ก็ หรือถ้ามีอยู่แล้วก็ มีแรงหนึ่งอยู่แล้วใช้ได้อันนี้ใกล้เคียงกันแรงแรงหนึ่งกับแรงหนึ่งกับครึ่งแรงกำลังไม่ต่างกันมากนะคะก็จะสามารถเอามาใช้ร่วมได้ค่ะ แต่ว่าตัวแรงหนึ่งอาจจะแรงเกินไปอาจจะต้องเป็นมูเล่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะหรือเล็กลงนะคะเพื่อที่จะให้ไปตอบโจทย์ของตัว ตัวความเร็วรอบของมอเตอร์นะคะก็จะเป็นเรื่องของการทดมูเล่มอเตอร์นะคะ ทีนี้ในช่วงนี้นะคะก็ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ไปทำในเรื่องของงานเก็บปลายทางนะคะตอนนี้ก็ทางร้านก็มีระบบเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะสำหรับคุณพี่คุณเพื่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของร้านนะคะต้องการให้เก็บเงินปลายทางนะคะต้องการให้ของถึงก่อนนะคะก็ก็สามารถแจ้งได้นะคะก็ขอที่อยู่นะคะเพื่อการจัดส่งนะคะแล้วก็ไปเก็บเงินปลายทางกันค่ะเพื่อความมั่นใจของคุณพี่คุณเพื่อนนะคะก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะคราวนี้ทางร้านก็ได้ดำเนินการของการที่เป็นระบบเก็บเงินปลายทางให้แล้วนะคะเพราะเราเข้าใจดีว่าในส่วนของงานสิ่งของนะคะซึ่งมันมีมูลค่าเนาะเพราะว่าตัวเจนเองเจนก็เคยโดนนะสั่งของไปในเพจนะคะแล้วก็ ก็ไม่ได้ของมานะคะต้องต้องโอนก่อนอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจอยู่ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ยืนยันโดยการที่ผ่านเอกสารกันนะคะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเอกสารกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือสบายใจได้แล้วก็คือจะมีในเรื่องของการเก็บเงินปลายทางเข้ามาค่ะ ก็อย่างไรก็ดีนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ในทุกคลิปที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็มีความประสงค์เพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีการ ติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ คุณพี่บางทีแบบไม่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 มั่นใจว่าทำไมถึงไม่เจอ id นะคะ ปกติแล้วแม่ค้าจะสะดวกตัวในเรื่องของ id ไลน์ มากกว่านะคะ ติดต่อผ่านกันทาง ไลน์ นะคะ เพราะว่า ตัวอื่นมันมันแจ้งช้าหรือมันไม่เด้งอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งเพราะว่าเรารับโทรศัพท์อยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ในเครื่องเดียวนะคะ ก็พอดีว่าอยากจะให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในเครื่องเดียวค่ะถ้าเป็นไลน์ทักกันเข้ามานะคะ จะสะดวกกว่าค่ะ ได้เห็นรูปภาพแล้วก็ ยืนยันตัวตนกันนิดนึงค่ะ ทั้งของแม่ค้าแล้วก็ของลูกค้าค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ